สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับผม ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลักสิบหลักหน่วยคู่คี่บ้างนะครับ หลักร้อยร้อยสิบหน่วยคู่คี่หรือ HTF นั้นนะครับ เราให้ดูแล้วมันไม่ผิดเลยนะฮะ ซึ่งเราได้เลขคี่หมายความว่าใน110หน่วยมันควรจะมีเลขคี่ ทีนี้เรามาทำดูหลักสิบหลักหน่วยบ้างฮะเพื่อจะให้มันแคบเข้านะครับ นี่ขอก่อนจะให้ดูขอเรียนให้ท่านทราบก่อนว่า วันนี้ผมได้คัดสูตรนะเอาคือสูตรเดิมๆนะครับ สูตรเก่าที่มันมีอยู่นะ สูตรคู่คี่เดิมที่มีอยู่ เอามาตรวจสอบเฉพาะหลักหน่วยหลักสิบนะแล้วก็มาตรวจดู ใน 136 งวดนะที่ผ่านมาตั้งแต่งวดที่ 1 ปี 2518 นะครับ มาจนถึงงวดปัจจุบัน งวดที่ผ่านมาคือ 136 งวดเนี่ย เราก็จะมาเลือก เราเลือกระบบคู่คี่ว่า เราจะเอาที่มันถูกนะฮะมันถูก มันผิดน้อยนะครับ คือผิดตั้งแต่27 งวดลงไปนะ27 26 25 24 23 22รู้สึกต่ำสุดจะมี 22นะผิด 22 ครั้งเนี่ยเราเอามาคัดมารวมกันนะครับ ที่เกินกว่า 27 เราไม่เอาก็จะให้ลองดูคร่าวๆก่อนนะอย่างเนี้ยเราเอาสูตรนี้เราเอามานะ สูตรนี้เราเอาสูตรนี้เราไม่เอานะ28 งวด สูตรนี้24 งวดเรามา24 24 24เอามานะฮะ28นี่ไม่เอา27เอานะ25เอา25เอา21เอา22เอา23เอานะก็ ต่ำสุดคือ22 งวดอะที่ผิดนะ นี่อย่างงวดที่ไม่เอาก็คืออย่างเนี้ย38 งวด39 งวดอะไรสีส้มนี่เราไม่เอานะ แล้วก็คัดมาได้นะครับ เอามารวมกันแล้วประมาณ30 สูตร พอ30 สูตรปั๊บผมก็เอาลงมาหาตัวชนดูนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อต้องการให้รู้ว่าในหลัก10หน่วยเนี่ยมันควรจะมีเลขคี่หรือเลขคู่เพื่อให้มันแคบลงไปอีกนะฮะ เพื่อเราจะได้ ทำให้มันตัวน้อยลงไปได้ตอนนี้ เมื่อผมได้มา333 สูตรนะฮะ ผมก็มาทำดูได้ดังนี้นะครับผมใช้ดูในปี58นะ ดูทีละปีนะครับ ก็ขอเรียนอีกครั้งว่านี่เป็นสูตรคัดใหม่นะฮะ แต่สูตรนั้นสูตรเก่านะฮะ เราเอาที่ผิดน้อยคือผิด นะฮะผิดตั้งแต่27 งวด26 25 24 23 22นะฮะต่ำสุด22 งวดเราเอามารวมกันนะฮะ แล้วก็มาหาตัวชนนะครับ ในปี 2558 นะฮะ ก็จะเห็นนะงวดที่1เรื่อยลงมาถึง งวด24นะครับมันมี24งวดนะ จะเห็นว่า <coughs> ไม่ผิดเลยผมยกตัวอย่างเช่นงวดที่1เนี่ย เราได้เลขคี่ใช่ไหม เราได้เลขคี่มันก็มีเลข5กับเลข1นะโดยเฉพาะ10หน่วยนะครับ คนละสูตรกับ110หน่วยนะครับ อย่างนี้ได้เลขคี่ก็มี3กับ7นะ หมายความว่ามันอาจจะมีปนอยู่ตัวหนึ่งนะแต่หมายความว่ามันอาจจะมา2ตัวก็ได้ นะครับ หรือมาตัวเดียวก็ได้ นะครับ อย่างนี้ได้เลขคู่มันก็มา2ตัว6กับ4อย่างนี้ได้เลขคี่นะครับมา3ตัวเฉพาะ10หน่วยนะ3 7ที่ได้เลขคี่มา5 1มา2ตัว แล้วเลขคู่มา2ตัวอีกแล้วฮะ0 4อันนี้ได้เลขคู่ก็มา2ตัวอีกแล้วนะได้เลขคู่มา6 6อันนี้ได้เลขคี่มา2 1มาตัวเดียวฮะเลข1นะ เลขนี้8 1เลขคี่ก็มาตัวเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ในปี 2558 ไม่ผิดเลยนะครับ มันก็จะทำให้การเล่น2ตัว2ตัว10หน่วยเนี่ยลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ ใน2ตัว10หน่วยเนี่ยมันจะมี100ชุดนะฮะ ถ้าเราเอาระบบนี้เข้าไปจับนะครับมันก็จะมีเหลือ50ชุดนะครับมันจะมี5ตัวก็50ชุด นะแต่มันไม่ใช่50ชุดนะมันมากกว่านะมันเป็นประมาณ75ชุดเพราะอะไรฮะ เพราะท่านต้องเอาเลขคี่เนี่ยไปจับกับเลขคู่ ฮะมันจะได้50ชุดนะกลับไปกลับมานะครับ แต่แล้วเอาเลขคี่เนี่ยมาจับกับมันเองนะฮะได้อีก25ชุดมันก็จะเป็น70ชุด75ชุดนะครับ ไอ้75ชุดนี่ถ้าหากว่านี่ไม่ผิดนะอยู่แน่ๆนอนๆจากนั้นเราก็เอาหลัก10หลักหน่วย ในชุดใหญ่เอามาตัดเอาเองนะมาตัดเอาเองก็แล้วแต่วิธีของใครของมันนะ นี่ผมจะทำระบบคู่คี่ให้ดูเท่านั้นนะครับ ในปี 2559 นะครับ เริ่มจากงวด 25มันบังนะอันนี้ดีกว่านะ 25 26 29 นะครับได้เลขคี่นะ30ได้เลขคู่ก็มา2ตัว31ได้เลขคี่มาตัวเดียวเลข9นะ ก็เลื่อยลงมาถึงงวด 48 เราได้เลขคู่ออกมีเลข2ฮะอีกตัวเป็นเลขคี่นะ ก็ปี 59 ก็ไม่ผิดนะ ต่อไปในปี 60 นะ 2560 ก็49 เป็นต้นมานะ ถ้าท่านเห็นสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยก็จะสีแดงจะเป็นหลักหน่วยนะสีน้ำเงินเป็นหลักสิบ ถ้าผิดผมจะคาดไว้ให้นะ ในปี 60 นะฮะตั้งแต่งวด 49 ถึงงวด 72 ก็ไม่ผิดเลยนะครับ ต่อไปจะให้ดูในปี 2561 นะครับ ตั้งแต่งวด 73 ถึง 96 นะครับ อย่างงวด 73 ได้เลขคี่มันก็มีเลข 3 ใช่ไหมออก 23 งวด 74 ได้เลขคี่ก็ออก 53 มา 2 ตัวนะ 75 ก็มา 2 ตัวนะ 76 ก็มา 2 ตัว 77 ก็มา 2 ตัว มา 2 ตัวบ่อยนะ 78 ก็มา 2 ตัวนะ คี่ 79 ได้เลขคู่มาตัวเดียวนะ เลขคี่จะออกบ่อยนะ งวด 80 ได้เลขคู่ก็ได้เลข 8 ออก 38 นะ 81 ก็ได้เลขคู่ก็มีเลข 2 ใช่ไหม <coughs> ในปีนี้นะครับ 61 นี่ผิดไป 1 งวดนะครับ คืองวด 95 นะครับ เราได้เลขคี่นะครับ เราได้เลขคี่ แต่มันออก 64 มันออกคู่ทั้ง 2 ตัวเลยนะ แต่เลขคี่ไปอยู่หลักร้อยนะครับ ขอเรียนให้ทราบอีกครั้งว่าสูตรชุดนี้ ถ้าเอาไปใช้ 110 หน่วยก็ผิดงวดเดียวนะ คู่คี่ 110 หน่วยผิดงวดเดียวนะครับ ต่อไปให้ดูในปี 62 นะครับ งวด120 <coughs> ขอโทษ 62 นะงวด 97 นะครับ 97 ถึง 120 ครับ <coughs> เห็นว่ามันติดตัวแดงตัวน้ำเงินด้วยแสดงว่ามันยังไม่ผิดนะ งวด 112 นี่ได้เลขคู่นะ มันก็มาเลขคู่ใช่ไหมไม่ผิดนะ นี่เลขคู่ก็มาเลขคู่ทั้งสองตัวนะครับ คือออกเบิ้ล อันนี้เลขคี่ก็มาคี่สองตัวเนาะ แต่มันอาจตัวมาตัวเดียวได้นะ แต่สองตัวบ่อย งวด 116 ผิดนะฮะ 116 ผิดเป็นงวดที่สองนะฮะ 117 ถูก 118 ผิด ได้เลขคี่แต่มันออก 22 นะฮะถ้าเราไปใช้หลักร้อยนี่ก็ ถูกนะ 119 120 นะครับ <coughs> ก็ผิดมาทั้งหมด 3 งวด ต่อไปได้ดูในปีปัจจุบันนะครับ ปีปัจจุบันปี 63 63นี่ตั้งแต่งวด121คือ17มกราคมนะ63นะครับ <coughs> ได้เลขคู่นะมากออกเลข4ใช่ไหม นี่ได้เลขคี่ออกเลข7นะครับได้เลขคี่ออกเลข3ได้เลขคู่ออกเลข8นะครับ อันนี้ได้เลขคี่นะครับ ผิดเนี่ยก็มีถ้าใช้110หน่วยมันผิดงวดนี้งวดเดียวนะครับ งวด125เนี่ยถ้าใช้ทั้ง3หลักเนี่ยมันจะผิดงวดเดียวเพราะว่าได้เลขคี่หลักร้อยก็เป็นเลขคู่นะ อันนี้เป็นเลขคู่หมดนะครับ ไป126 <coughs> ได้เลขคี่ออกเลข95นะฮะ ได้เลขคู่ออก6นะฮะได้เลขคู่ออก6ได้เลขคี่ออก5ได้เลขคู่มา2ตัวนะได้เลขคี่มา2ตัว132เลขคี่มา11 2ตัว133ได้เลขคี่มา97 2ตัว134ได้เลขคู่มาเลข8ตัวเดียว135ได้เลขคี่มา2ตัว136ได้เลขคี่มา2ตัวจะออกคี่บ่อยนะ งวดที่จะถึงคืองวด1พฤศจิกายนนี้เราได้13579นะครับหน่วย10นะครับ ดังนั้น <coughs> ถ้าสูตรนี้ไม่ผิดนะครับ แต่ก็คิดว่าคงไม่ผิดเพราะว่ามันทั้งหมดมันผิดมาแค่4งวดเองนะครับ หลักหน่วย10จะต้องมีเลขคี่นะครับหลักหน่วยหลัก10จะต้องมีเลขคี่นะครับ ไม่แน่เพราะเพิ่มมันอาจจะออกคี่ทั้ง3ตัว100หน่วย10เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ <coughs> หลัก10หลักหน่วยคู่คี่นะครับ ซึ่งขอเรียนอีกครั้งว่านะครับ เป็นสูตรซึ่งคัดมาใหม่นะครับสูตรเก่าคัดมาใหม่ คัดเอาที่มันผิดน้อยลงมานะครับ คือผิดตั้งแต่27 26 25 24 23 22นะต่ำสุด22นะ ถ้าสูงสุดอย่างนี้ถ้าออก37ผิด37 38อะไรพวกนี้เราไม่เอานะเราไม่เอา มันผิดมากนะครับ ผิดมากเราไม่เอา ครับ แล้วที่ผิดน้อยๆมาแล้วก็เอามาลองมา ตรวจสอบรวมกันที่มันก็ได้ผลออกมาดังนี้นะครับ ดังนั้นถ้าท่านเชื่อว่า มันไม่ผิดนะครับ ถ้าท่านเชื่อว่ามันไม่ผิดงวด1พฤศจิกายนนะครับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบน ท้ายรางวัลที่1จะต้องมีเลขคี่ปนอย่างน้อย1ตัวนะครับ หรืออาจจะเป็น2ตัวก็ได้นะครับ ต่อมองไปที่135นะครับ135นะครับ ครับ มันจะออกคู่คี่ไหมถ้าออกคู่คี่ก็มาได้ตัวเดียวนะครับ <coughs> ถ้าออกคู่คี่ก็เอา135 79ไปจับคู่กับ02468นะครับ โอเคนะครับหลัก10หลักหน่วยคู่คี่นะครับ ของ2ตัวท้ายรางวัลที่1งวดวันที่1พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ เป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผม